สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับก็จะมาพูดประเด็นเกี่ยวกับการ ไม่มานำหรือตั้งตัวแทนมานำนะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ในการเดินสำรวจรางวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินนะครับประเด็นนี้มีบทกำหนดโทษอยู่ด้วยนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ ก็คือไม่มีเจตนาร้ายอะไรนะเพียงแต่จะพยายามทำให้เข้าใจนะครับ ทุกมุมมองทุกมิติของกฎหมายที่ดินแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรา การจะเป็น เอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดินได้เนี่ยนะครับ ตามประมวลกฎหมายที่ดินเนี่ย ผมถือเอานะครับ <laughs> จริงๆก็ปวดมือนิดหนึ่งไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาพอดีกลับบ้านนะครับจริงๆถือเอา <laughs> มุมกล้องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่แต่ฟังที่เนื้อหาสาระแล้วกันนะครับ ว่าใช้มือถือเอา <laughs> นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่า ไม่เป็นไรครับฟังแค่เสียงแล้วกันหรือว่าเพราะว่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วย ประเด็นมันมีอยู่ว่า จังหวัดที่มีการเดินสำรวจเนี่ยสิ่งแรก ย้อนนิดหนึ่งไทม์ไลน์การจะเดินสำรวจได้เนี่ยมันต้องมีอะไรครับ มีประกาศของกระทรวงมหาดไทยครับซึ่งประกาศนี้ ต้อง กำหนดจังหวัดที่จะเดินสำรวจและ ต้องประกาศลงในราชกิจจานุเบกษานะครับ ต่อมาครับเมื่อมีประกาศกำหนดจังหวัดแล้วอย่างเช่นปีล่าสุดมีเท่าไหร่ครับ70จังหวัดใช่ไหมครับ67บวก3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เมื่อมีประกาศจังหวัดแล้วก็ต้องมีประกาศของผู้ว่าใช่ไหมครับ ของผู้ว่า เขา ถ้อยคำที่ผมชอบใช้ก็คือประกาศเล็กนะครับประกาศของผู้ว่าเราจะรู้อะไรจากประกาศของผู้ว่าเราจะรู้ท้องที่ ว่าเขาจะเดินในท้องที่ไหนหลักๆต้องเป็นพื้นที่ที่มีระวางแผนที่นะครับ ถ้าไม่มีก็ต้องสร้างนะครับ เราจะรู้อำเภอตำบล และวันเริ่มต้นในการเดินสำรวจ นะครับ ก่อนเข้าพื้นที่เดินสำรวจเนี่ย นะครับ เขาจะ ประกาศไม่น้อยกว่า30วันนะเป็นกรอบระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดนะครับ30วันให้อะไรให้เตรียมตัวเตรียมใจครับ กลับบ้านกลับช่องครับสำหรับใครที่มีที่ดินที่ดอนครับ และมาทำงานอยู่ต่างถิ่นฐานบ้านไกลนะครับ หรือไม่มาก็ต้องตั้งตัวแทนมานะครับเพราะอะไรครับเพราะหน้าที่ในวันนั้นนะครับ วันที่เจ้าหน้าที่จะเข้ามาเดินสำรวจซึ่งประกาศนี้เขาจะติดไว้ก่อนด้วย30วันประกาศติดไว้ไหนสำนักงานที่ดินที่ว่าการอำเภอที่ว่าการกำนันและที่ทำการผู้ใหญ่บ้านท้องที่ที่ แปลงที่ดินนั้น ที่เขาจะเดินเข้าไปเดินสำรวจนี่ครับหลักๆการติดประกาศ นะครับ ภาพและเสียงชัดเจนไหมเอ่ยพอดีผมอยู่ใน ที่โล่งหน่อยนะครับที่โล่ง ภาพและเสียงชัดเจนไหมครับรบกวนพิมพ์ตอบมานิดหนึ่งถ้าไม่ได้ยินหรือไม่ได้ชัดไม่ชัดพิมพ์บอกด้วยนะครับ มุมกล้องอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมถือเอานะครับ เอาต่อแล้วกันครับ วันเดินสำรวจเนี่ยนะครับ เป็นวันที่เจ้าของที่ดินเนี่ย มีหน้าที่ต้องดำเนินการต้องทำนะครับ หน้าที่แบบไหนครับ หน้าที่แบบไหนครับหน้าที่เจ้าของที่ดิน ต้องมานำหรือส่งตัวแทนมานำพนักงานเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าเดินรางวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินครับ นี่คือหน้าที่ของเจ้าของที่ดินมาไม่ได้ก็ตั้งตัวแทนมอบอำนาจให้เขามาเดินสำรวจ นะครับ ถ้าไม่มาเดิน ที่ดินของคุณก็จะ ถ้าไม่มานำหรือไม่มาเดินที่ดินของคุณนอกจากจะตกหล่นแล้วนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะมาอีกเนี่ย เขาจะมีโครงการเข้ามาอีกเนี่ย ยังมีบทกำหนดโทษนะครับจริงๆไม่ค่อยมีหลายคนพูดบทกำหนดโทษ บทกำหนดโทษตามมาตรา107ประมวลกฎหมายที่ดินนะครับ มีโทษนะครับ โทษเยอะไหมนะครับมีโทษลง จำคุกติดคุกติดตารางหรือเปล่าอาจารย์หลายคนจะสงสัยไม่ถึงขนาดนั้นครับ การไม่มานำหนึ่งแล้วครับที่ดินตกหล่น สองครับ มี ปรับไม่เกิน500 บาทตามมาตรา107ประมวลกฎหมายที่ดินนั่นแหละครับนี่คือบทกำหนดโทษ แต่ความเสียหายร้ายแรงกว่าเงินเรียกว่า ค่าปรับไม่เกิน500 บาทนี้ก็คือที่ดินตกหล่นแล้วครับเพราะ นะครับการมีโฉนดกับการไม่มีเนี่ยศักดิ์และสิทธิ์ต่างกันเยอะ ราคาก็ต่างกันนะครับและเสียโอกาสในหลายๆมิติถ้าที่ดินตกหล่นครับเมื่อเราไม่อยู่เพราะฉะนั้นการป้องกันก็คือต้องตั้งตัวแทนถ้าเรามาไม่ได้ต้องตั้งตัวแทนมานำหรือมอบอำนาจให้ตัวแทนมานำถ้าเรามาได้ก็มานำนะครับมันจะตัดปัญหาที่จะเกิดขึ้นเพราะมันมีหลายๆ ครั้งที่ ไม่ได้มอบอำนาจหรือมอบอำนาจให้คนอื่นมานำบางทีมัน ในใบมอบอำนาจไม่ชัดเจนบางทีเขาก็สอบสวนสิทธิ์หรือบอกว่าเป็นที่ดินของเขาก็มีเหมือนกันนะครับใส่ชื่อผู้มานำใส่ชื่อตัวแทนที่มานำนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปัญหามีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับโอเคครับหวังว่าจะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับ